ตัวดำโนดเตประตานกว่าตะไลจวนซองนะครับก้องผู้ใหญ่แกวดบานจังหุ่นนะครับ ตัวแดงกาเก้ายอดวิชาเจียวจันชัยครับก้องนองนาดนนองนาดากระบี่นะครับ คู่นี้ก็เป็นว่าคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับก้องสนามชนโคบานโกตีนะครับยุคไม่พัฒนานะครับคู่นี้เป็นคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับเดิมพันกันหนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ ครับ ครับ ยี่สิบนี้นะครับ สนามโกตีนะครับทำการเปรียบโควันที่ยี่สิบธันวานี้นะสมีครับ จนเราเล่ากลางเดือนมกราใช่ไหมครับ วัวแปรวัวแปรเข้านะปลากาอยู่ดำนะปลากาต่อเสร่อง ดำต่ออานะดำต่ออานะ
ราคาอยู่ในตัวดำนะราคาอยู่ในตัวดำนะ
บาดแผลไม่ค่อยมีนะสมิงนะบาดแผลไม่ค่อยเห็นนะ
ประเภทตื้อเขากันมานะประเภทตื้อเขานะตัวที่เขานะตัวที่เขากันนะ
ประเภทว่าหัวไม่ด้วยกันทั้งคู่นะวางมีตำนี้ด้วยกันทั้งคู่นะ หัวตีแดงต่อลึกครับ
มันลูกตีลูกติ้นนะ
เพราะว่าก่อนนี้ปล่อยหยิกลองขึ้นมานิดนึงพอตบอ้วถึงดำไล่ต่อลึกไปจุดหนึ่งครับ แล้วก็ลบไปเบอร์แดงตีนึงก็มาดำรวดลาวนะครับตรงนี้ครับ ลากาอยู่ดำนะครับลากาอยู่ดำนะสมีครับ ดำต่ออาซ่องกาวร่องแล้วนะครับดำต่ออาซ่องกาวร่อง
ดำต่อนะดำต่อนะ
อาต่อนะครับดำต่ออาซ่องกาวร่องนะครับ อาร่อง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  อกมีร่องเลยอกมีร่องเลย อกมีร่องเลยนะอกมีร่องนะครับ จากลากาลอยเซ่ลอยซ้ำขึ้นมาสิบหกร่องนะครับ
ราคา อยู่ที่ตัวดำนะราคาอยู่ที่ตัวดำ
ดำต่อจันอกร่องนะซ้ำยิงนะ ลากา
มานะ
อกต่อลาอกต่ออกต่อดำอัดดำต่อดำต่อ แดงวิ่ง
แดงเรียกมา
กาวรอบลาว
ก้าวแล้วมาไม่นะมี
ปันลอยร่อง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 
เทมีบ้าน
ร่อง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 
เติมกันไม่รู้เดียวเติมเลยลังรู้
ตัวแดงดีดวิ่งมาแล้วนะครับ
รู้เดียวเติมได้แล้วนะ
กาวรอบมาแล้วนะครับ ลากาดำต่อรามนะร่องร่องนะสมีครับ
เดียวเติมกันนะลังรู้ตัวแดงนะเต็มนะแดงอันมาละแดงไป
เอาแดงจุกมา ซองมีร่องนะซองร่องนะสมิงนะซองร่องนะซองร่องนะ
แดงต่อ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 แดงกันไป
สองอามีร่องลานะดำต่อรามนะสองอามีร่องนะสมีครับ สองอามีร่องนะสองอาร่องนะสองอาร่องนะสมีครับ
อ่าอยู่ในตัว
ดำต่อรามนะดำต่อรามนะ ตัวแดงกันดีดไปแล้วนะครับกาวลบนะ
ตัวแดงดีดกลางมาที่เนี่ยนะตัวแดงดีด
ตอนนี้ลาก็ขึ้นมาสองอาร่องนะครับ สองอามีคนต่อลาวดำต่อสองอานะสองร่องนะสมีครับ ตัวโนตัวดำพันบัตเตอร์น้ำมันนะครับ ดำต่อสองอานะครับสองรองนะสามีครับ ตัวดำโนเตปะตานฟ้าตาลายจวนสองนะครับกองผู้ใหญ่แควดบานจังหุ่นนะครับ ตัวแดงนี่เก้ายอดวิชาเจียวจันใจครับน้องนาดนน้องนาดากระบี่นะครับ
ว่า
สองอามีรองแล้วนะสองอามีรองนะครับ ดำต่อสามนะสองอามีคนรองนะสามีครับ
ดูดูก็นะดูดูก็นะดูดูก็นะ
สองอามีรองแล้วนะครับดำต่อร่ามสองอามีรองนะสามีครับ
ผมไม่รู้ว่าเขาออกมายังตึงแต่ว่าผมก็ออกตึงผม แต่ว่าผมพิดกับพูดอ่ะ แต่เดี๋ยวมาผมผมไม่อยากพิดกับพูดตึง
ไปว่าไปเข้านะครับดำต่อสามนะสองอารองนะสามีครับ
ไม่แต่ว่าผมผมหยุดละแต่ว่าผมไม่ไม่งั้นละ
ดูดูก็นะดูดูก็
ผมมันไม่ใจดีนะผมมันตึงผมต้องหยุดว่า
ไปว่าไปเข้านะครับดำต่อสามนะสองอารองนะสามีครับ
คือตันกันจะมาผมมันควบคุมทางบ้านผมไม่ได้ที่ผมผม ผมควบคุมทางบ้านผมไม่ได้ ไม่มีผม
ตัวแดงกันดีดไปแล้วหนึ่งวันนะครับนะ ก็กาวลบมานะครับตอนนี้ก็ถือว่าถือเข้านะครับราคาซองอามีร่องนะครับ ดำต่อรามนะสามีครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แต่ในเป็นเป็นโบกเลยแต่ว่าผมก็ไล่ลงวิทย์แต่เราไปใต้มันจะถือนี่พี่ ว่าถึงมันออกเราหานี่พี่ เนี่ยเนี่ยผมกำลังเคลียร์กับผมได้ลงยูทูบ นี่ผมกำลังเคลียร์
ไปว่าไปเข้านะครับราคาอยู่ตัวโน้ตตัวดำนะครับดำต่อสามนะซองอารองเลยนะครับนะ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวผมอยู่ดีว่าเดี๋ยวผมอยู่ดีว่า ไม่ไม่ผมอยู่ดีว่าอย่ามีปัญหา
ดูดูก็นะดูดูก็นะดูดูก็นะ
สองอารองนะสองอารองนะดำต่อสามนะสามีครับ
โอ้ไม่ยาไม่ไปนะที่เดี๋ยวไม่คุยเลยนะ
ตัวโนตัวดำตัวต่อโนเตปะตันฟ้าตะลายจวนซองนะครับป้องปุญญแกวดจังหุ่นนะครับ ตัวดำมีเยาซึมเยาเล็ดมั่งนะครับสามีครับ
ดูดูก็นะ
บรรยากาศก็ถือว่าไม่ร้อนนะมัวฝนนะครับ ดำต่อสามนะสองอายังมีคนล่องนะสามีครับ
ราคาอยู่ในตัวดำนะราคาในตัวดำ
หลังดอนตัวดำก็ได้แปร่ไปรูเต้านะครับนะ
ดูว่าเดี๋ยวก็ละนาการลบประมาณตื้อว่าเดี๋ยวก็ละนะนะ
เราไม่เราก็ไม่ได้ลง
กอบวัวกอบเก้านะครับราคาอยู่ตัวดำนะครับดำต่อซ้ำนะสองห้ายังมีคนล่องนะครับ ขึ้นมาจอดอยู่ที่สองห้ารองนะดำสามต่อนะสามีครับ
ตัวที่ก็นะตัวที่ก็นะ
แปลว่าแปลเก้านะสามีครับแปลว่าแปลเก้า สองห้ายังมีเยกล่องเลยนะสองห้าร่องนะสามีครับ
นะ
ดำต่อสามสองห้าเรียกล่องนะสามีครับ กลุ่มวัวกลุ่มเก้านะครับ วัวกูนี้เป็นวัวกูที่หนึ่งในรายการนะครับกล้องใบโปรแกรมสนามชนโคบานโกตีนะครับจะเมานะครับ
ดำนะราคาอยู่ในตัวดำนะราคาอยู่ในตัวดำนะ
ในรายการมีแปดกูนะครับกูนี้เป็นกูที่หนึ่งนะครับในรายการนะครับ
ตัวคนนี้เป็นว่าคนที่หนึ่งนะเป็นคนที่หนึ่งนะเป็นว่าคนที่หนึ่งนะ
เดิมพันเงินก็หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับ เป็นวัวไม่ตังโกนะครับวางมีตำนี้ตังโก ตัวแดงตกต่อดีตกเวียงดีไปทิ้งแล้ว
ตัวแดงดีดกลางไปทิ้งเลยนะตัวแดงดีดกลางไปทิ้งเลยนะตัวแดงดีดกลางไปทิ้งเลยนะ
แล้วก็ลบเก้ามานะครับ ตอนนี้มาจอดอยู่ที่สองห้าร่องนะครับ สามก็มีร่องนะสามีครับ
อยู่เทิร์นลบมาเร็วยังตัวแดงนะอยู่เทิร์นลบมาเร็วนะแดงนะ
บอกไม่ตกนะหัวไม่ตังโกนะสามีครับ
ว่าไม่นังกูนะเป็นว่าไม่นังกูนะแดงนะ
มีแอตแตกตังโกนะครับกูนี้ครับ
ติดปลายกันนะติดใบนะ
เวียนไปเวียนไปเวียนไป
แอตแทกคือว่างมีตำนี้นังกูนะว่างมีตำนี้นังกูนะ
สองจัดมีร่องนะ
ว้ายดำจุกละ
ดำจุกไป
ดำจุกละดำจุกละดำจุกละดำก็ไปดำก็ได้ดำต่อดำต่อดำก็ไป
สองจัดต่อร่องจัดต่อ ดำเหนียวกลางได้ไหม
แดงเวียงเข้ามาดำโค้งไป
ไม่ได้อะบัวตรงลาว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สองจัดมีร่องลาวนะครับดำต่อเซ่นะครับ
ราคาอยู่ในตัว ดำนะราคาอยู่ในตัวดำนะ
ไปว่าไปเข้านะครับซองจัดมีร่องลาวตรงนี้ครับซองจัดมีร่อง เซต่อซองจัดร่องนะครับดำต่อเซนะซองจัดร่องนะสามีครับ
ดูว่าที่เขาเวลานะดูว่าที่เขาเวลานะดูว่าที่เขาเวลานะ
ก่อวัวก่อเข้านะครับราคาอยู่ตัวโนตตัวดำนะครับโนตเทปปลาตันควาตะลายชนร่องนะครับกองใหญ่แขวดบานจังวุ้นนะครับ ซองจัดต่อสามร่องแล้วนะครับดำต่อซองจัดนะสามมีร่องแล้วนะครับ
ราคาอยู่ในตัวดำนะราคาอยู่ในตัวดำนะไปก็กัดมันตั้งต้องกลางเลย
ไงไปใจเห็นนะพี่ไงทำมาไงทำพี่พวกนี้มันได้ตั้มมาจากไหน
ก่อวัวก่อเข้านะครับรา